ดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่วีอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Onmyoji Arena นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ พี่วีก็จะมาเล่นโหมดต่อสู้เพื่อต่อสู้เพื่อลูกนะคะ ขออนุญาตค่ะ โอเคค่ะ
私の
พี่วีว่าพี่วีจะเล่น
永遠に捧げます。
เล่นอืม
貴様にも愛ゆえの苦しみ。
คิโยฮิเมะละกันนะคะ โอเคค่ะ อุ๊ย เราจะเป็นมิดนะคะ
貴様にも愛ゆえの、貴様にも愛ゆえの苦しみ。
อ้าว เรามี skin นี้ด้วย โอเคเราจะเล่นอันนี้นะคะ
貴様にも愛、貴様にも愛ゆえの苦しみ。
อันนี้พี่วีไปสุ่มได้มานะคะเปิดกล่องเราได้มาเนาะ
教えてやろう。
ของคิโยฮิเมะนะคะ ดวงดี <laughs> ดวงดีได้มา อ้าว ทำไมมี top สองคนล่ะ ทำไมมี top สองคน อู้แล้ว จะชนะไหมเนี่ย จะชนะหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราต้อง ไปดูนะคะว่า เราจะชนะไหม เออ กลัวอย่างเดียวนะคะทุกคน พี่วีกลัวอย่างเดียวคือกลัวคลิปมันปิดเองอะ คลิปมันชอบปิดเองอะทุกคนสามารถไปย้อนดูได้นะคะ จากคลิปรีวิว skin เค ดี เอ All Out ของอารี่นะคะ คลิปปิดเอง <laughs> จะร้องไห้เลย โอเคค่ะ ว้าว ฟิง วีเอฟเฟกสวยนะคะ
憎き裏切り者。ここにいたか。
อันนี้ไม่ใช่ skin ใหม่นะทุกคน ก็เป็น skin เก่านั่นแหละค่ะ แต่เพิ่งได้มา ไปบ่อ ไปบ่อ บ่อพิษนะคะบ่องู บ่องูอ๋อทำไมเราเดินไม่ได้ เฮ้ย
愛と毒の差。
นี่ภาพ Onmyoji นะคะ ในโหมดต่อสู้เพื่อโลกนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะคะ กลายเป็นแบบภาพแบบเสมือนจริงแบบนี้นะคะ ก็ ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะคะ อ้าว แล้วเขามากับเราทำไม ไป ไป มาทำไม
憎き裏切り者。
เฮ้ยทุกคน เขาไปแล้ว เขามาอยู่ กับเราเฉยเลย อืม ปล่อยบ่อไปนะทุกคน คลิปอย่าปิดเองเลยนะ ถ้าคลิปปิดเองคือแบบ คือแบบคงมีถ่ายใหม่แง่ๆนะคะทุกคน เหนื่อยมาก
憎き裏切り者。ここにいた。
เออ อืม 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 อุ๊ย โอเคทุกคน หนึ่งสอง อือ เฮ้ย เกือบไปแล้วนะคะทุกคน อุ๊ย อืม
憎き裏切り者。
เออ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 กระตุกกระตุก
ここにいた。
<laughs> ชอบกระตุก เออ
裏切られた裏。
อุ้ย เขาแรง เขาแรงมาก ไม่ แล้วดิฉันก็ไม่ยอมกลับไปเติมเลือดสักทีนะคะ จะปล่อยให้เขาฆ่าหรือไง
おいで。
เปล่า เขาฮิวทันอะ หืม ถ้าฮิวไม่ทันคือตายไปนานแล้ว โอเคกลับบ้านก่อนนะคะ โอ้โห ท่าวาร์ปอย่างสวยเลย อันนี้ skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ท่าวาร์ปนะคะ ก็จะมีแค่ท่า จะไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะคะ ถ้ามีเอฟเฟกต์วาร์ปหรอ อืม ถ้าใครอยากดูนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้ว กด sub ด้วย อืม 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 ตาย <laughs> คิโยฮิเมะก็โกงนะคะทุกคน นางเป็น
愛と毒の
งู ประวัติของคิโยฮิเมะก็ถือว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆนะคะ ถ้าเกิด ถ้าใครอยากฟังประวัติของตัวชิกิงามิอมเยอมโยเจิเออ Onmyoji นะคะ ขออภัยค่ะ ก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำให้นะคะ อ่ะไปแล้ว อืม อืม ป้อมนี้ไม่แตกสักที ตีมานานเท่าไหร่แล้ว ยังไม่รู้เลย
毒の三。
อืม อืม
援軍が参戦。敵式神討ち取ったり。
ฮึบ แตก แตกแล้ว โอ้
終了。敵の石像を破壊した。
กว่าจะแตก
仲間がやられました。
เสียง คือว่าเสียงเกมดังไปนะ อ่ะ ลดเสียงหน่อยแล้วกัน ติดไฟ ติดไฟ ติดไฟ
愛と毒
แอนแน่ ไอ้ซับคนนี้ อืม อืม พ่นไฟนะ พ่นพิษ พ่นพิษ อืม พ่นไฟนั่นแหละ ถูกแล้ว <laughs> สกินนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวนะทุกคน
敵式神討ち取ったり。
裏切られた裏
報告の断り。
ปึ๊บ อืม ปริง
敵の石像を破壊した。敵の石像を破壊した。
อันนี้พี่วีต้องแบบต้องคอยดูฮะ แต่คลิปปิดเองและซวยเลย เดี๋ยวน้องๆอดดูคลิปอีก
敵式神討ち取ったり。
วันนี้นะคะพี่วีอัพสองคลิปรวดเลยนะคะ คลิปก็ไปดูได้นะคะ คลิปวันนี้ก็จะมีคลิปใหม่นี้ก็คือคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิป Escape Dentist Obby นะคะ Roblox นะคะ อืม โอ้โห เออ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 ใครยิงเรา
ここにいた。
แรง แรง แรงมาก เขาอะแรง อืม ดี ติดพิษ เขาติดไฟเรานะคะ ไฟจากที่เราพ่นเนี่ย
敵の石像を破壊した。
ปึ้งปรึมปรึม อือหือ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  ชุลมุนชุลมุนวุ่นวาย อืมอืมอืม
อะไร
อืมอืมเราจะเอาเราจะเอาอี โอ้ อุ้ย ขอเราขอเราจะเอาเราจะเอาตัวนี้ ก่อนจบเกมคลิปยังไม่ปิดใช่ไหม โอเคยังนะทุกคน ตีสลัดป้อมตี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 เออโอ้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  จะตายจะตายจะตาย
ชนะใช่ไหมเห็นไหมถ้าอันนี้โดนก็ต้องมาตี ใช่ไหม มันเสียใจ ไม่เอาอะไร เอา
ตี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 โอ้ย จบชนะชนะแล้ว ชนะแล้ว
ชนะด้วย จะมาแพ้ก็โดนปาตื้อนี่แหละ เอาเปล่า
ไหน
เอาดิ ชนะเกินจะแพ้โดนปาตื้อกับเขาเปล่า
อืม อืม
貴様にも愛ゆえの苦しみ、教えてやろう。
เยี่ยมเลยให้ทุกคน กดไลค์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  ไม่คิดว่าเราจะได้ เอ็ม วี พี โอเค รับของแป๊บหนึ่ง รับของสักครู่ ไม่มีแล้ว ครับ โอเค ก็ มีแค่นี้ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย